สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เอ่อ
บราโวที่
คอนเทนต์สุดคลาสสิกนะผม พับ จี อ่ะไม่ใช่ Rising Storm ของคุณเกมนะผม
แบบจี้ อัปจี้
มือ พับ จี
แบบจี้เนี่ยเวียดกงเนี่ยนี่
สาเหตุเดี๋ยวชี้แจงก่อนสาเหตุคือ คือว่าตอนนี้เน็ตมันกากก็เลย live stream ไม่ได้ผมจะอัดเป็นคลิปแล้วตัดเป็น part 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 ไปนะผม โอเค มา กูจะขึ้น intro ไหมเอา intro มา ใช
เวียดนาม
่ Welcome to Vietnam สวัสดีครับ
เดอะไลท์สตีล
We have taken Alpha.
ป่าดงพงไพร
แล้วจุดมันอยู่ตรงไหนมาวะเนี่ยด่านนี้งงที่ไป
กูก็ไม่รู้
We have lost Bravo.
เชียละ
มึงจะมาถามกูหน้าสควอตสควอตไม่รู้เฮียเลย
ของ
แหมแพ้พี่พี่พี่
อ่ะฮะ
พี่ เดี๋ยวต่อเยี่ยมนะไป ดับไปเจ๊กกูดิ
ไอ้เหี้ย มึงต้องถือสมุดแดงด้วยไอ้เหี้ยใช่ ชี้แบบนี้
ไหนวะ
Scout,
เฮ้ยเฮ้ยฮอฮอฮอ
report in.
ไหน
ไปแล้วมันไปแล้วไปเราไปเลยเถอะ
ไป ไปจุดบีไป
จุดบี
ไปก่อนเลยนะแต่กูทำ รูหนูแป๊บนึง
โอเค เฮ้ยเหี้ยอะไรผ่านหู
อะไรวะ
ไอ้เฟี้ยง
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้ฮอลำนี้มันมันยิงยากไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย เชี่ย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยตรงไหนวะโอ้ย
ไปไปไป
เอ้าเฮ้ย
เออ
ตายตัวก้อน
What the
เอ๊ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ไปเกิดจุดสองไป
We have lost Alpha.
เออกูเกิดสอง
โอ้จบ โอเค ใช่พี่ ไปกับปี้
Anti-air defenses are active.
โอ้โหทางโคตรชันเลย
อันนี้ป่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้โหมันยิง
อู้กูรอด
ตายปะ
ไม่ตาย
โอ้กูรอดโอเค โอ้ย
ไอ้เหี้ย
พอมันเก่งเกิน เฮ้ยมันบินบล็อกมาอีกแล้ว ชิบหายแล้วล็อกล็อกล็อก
Charlie is being attacked.
ซีโดนละซีโดน
เฮ้ยไอ้กันโอ้ยไฟอะ
ว้า อีเหี้ย
เกิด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 ไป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 
คือ
อ้าวแอะ อุ้ย
โอ้ โห
เกิน
พี่นะสิบแคลยิง
ห้าสิบเกียว
ฟิฟตี้แคลโอเค
ตั้งไปจ้า
ไอ้หอเห็นด้วย
มันยิงมาจากฮอเหรอวะไอ้ห้าสิบแคลเนี่ย
ไม่ใช่นิวจากฐาน
โอ้โหมึงแม่นเกินพี่
Anti-air defenses are active.
อ๋อไม่น่าจะติดห้าสิบแคลนะรุ่นนี้
รุ่นนี้ยิงห้าสิบแคลไปก็น่าจะบินปิวแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยฮอมันบกมาทางเนี้ย ชิบหายแล้ว
ไหนอะ โอ้ หัวอุ้ย เฮ้ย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  อะไรวะ
หวังว่าชื่อจะไม่ดับนะ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันบกกลับมาอีกแล้วหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค หวังว่าจะไม่มีอเมริกงมาแทงตูดกูนะ
Scout, report in.
มึงเป็นเวียดกงจะกลัวอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยกลัวนี่แหละที่ที่กลัวกลัวนี่แหละชิบหายแล้ว
เราลบในป่าเก่งอยู่แล้ว เราลบในป่าเก่งอยู่แล้วอย่าไปกลัวมัน ไม่กลัวเวียดกงอีก
เก่งกับผี เยอะกูต้องลงหลุมเออเยอะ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 กูลงทันอุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยระวัง
ทำไมมันลบในป่าเก่งกันจังวะ
มันเป็นเวทกง
เฮ้ย
กลับใจวะเนี่ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เจ๊แค่ทำไมท่ายิงเป็นกันอุ้ย อุ้ยเชี่ย
เอ้ยชิ
โอ้ย
นี่กูยังไม่ได้ทัน reload เลย
วางพลจีไว้ตรงนี้หน่อยดีกว่า อืม อืม หลอกให้เวทกงมันเหยียบไปหลอกหลอกให้โอ้ไม่นะ
เออ เอ็มวัน
โอ
เหี้ย้
my god
เอ็มวันกลางแดน สองร้อยกว่าเมตรอะโอ้โห
เฮ้ยเชี่ย กูไม่กล้าโผล่เลยเนี่ย คือเรา
อีโดนแล้วพี่อีโดนข้างหลังอะ
อุ้ย เชี่ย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 
น่ากลัวยิ่หาย
อุ้ยอุ้ย
We have a lost eco.
ไม่ เออ
เราลอสลีโคแล้ว
จุดสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย ไป
มึงเป็นจัตเบอรี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ยิงแม่งคุยตายตาย
Scout, report in.
ตกไหม เรียบร้อย
สวย
ใครยิงไม่รู้ไม่ใช่กูยิงไม่โดน
อืม
Return to the combat area.
อ้าว return to the combat area ชิบหายแล้วมันไล่กู
Anti-air defenses are active.
กลับ เชี่ยเชี่ยเชี่ยรีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็ว
หลบเข้านี่
รีบวิ่งเร็วอย่าหันหลังให้กับศัตรูนะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้กัน กูหมอบก่อน
พี่แนทมาหลบอยู่ใต้ใต้จุด F ดีกว่าวะ
โอเค กำลังไป
เนี่ยแหละที่ของเรา แค่นี้อเมริกาก็สู้เราในนี้ไม่ได้เว้นแต่ปืนไฟอะนะ
เออ อย่านะ อย่านะ I won't kill you <laughs> I won't kill you you know
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไป หลบเข้าจุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนพี่ ไปไปไปเข้าจุด ยุทธศาสตร์นะ
Last stand. Don't surrender.
หยุดยุทธศาสตร์ โอ้
มา เข้ามา
กูดูทางนี้ให้
เข้ามา
มีรูปผู้นำด้วยเฮ้ยระเบิดปะ อือหือ
ถ้าเกิดเวียดนามมันเข้ามาอยู่ในนี้กันหมดมันจะดีนะ ทีนี้มันก็แคปไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
กูหันแป๊บเดียวเอง
เชื่อ กูขอฟอสฟอรัสได้ไหม
Last stand. Don't surrender.
มันจริงมาอยู่อะไรอะ ไปดูทางเข้านู้นไป กูไม่ออก ออกไปกูก็ตาย
อือหือ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียงข้างบนมันแบบ
ข้างบนก็ทรมานเลยอะ
ถ้าเกิดมันเข้ามาอยู่ข้างล่างหมดมันแคปไม่ได้ อือ
ว่ามันดักล่องแน่นอนวะ กูเอาบันจีมา
มันไม่ให้เราออกหรอกออกไว้ไม่ได้
สอด โอเค
เข้ามาแล้วอยู่เลยพี่ออกไม่ได้
อุดบันจีไว้ดีกว่าเผื่อมันเดินมาโค้งๆจะได้เหยียบตาย
เข้ามาดิกูนอนรอแล้วเนี่ย สงสัยจะไม่รอดแล้วพี่จุดโดนยึดก่อน น่ะ
Fall back. We must regroup.
กูยังไม่รู้เลยกูรบกับใคร
ไป
มาพี่
เฮ้ย
ไปเอ อเมริกา
Fuck yeah วู้
fuck yeah
ต้องบินต้องมีฮอบินตัดหัว
We are taking Alpha.
ไม่มีไม่ได้ยินเสียงฮอเลย
ไม่มีเลยวะ นี่ไงฮอจอดอยู่เนี่ย
Give me five.
เอาขึ้นพี่ขับไหวไหม เอฟนะ อืมเห็นศพแล้วแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีเสียงทางนี้วะ โอ้โหศพเป็นขาดครึ่ง ไม่ใช่นี่วะ
ใช่นั่นแหละ
เฮ้ยระเบิด
นั่นแหละอนาคตเรา
หืมฟอสฟอรัสปะเนี่ยเชี่ย
ใช่ฟอฟอรัสอย่าไปโดนเชียร์ เอา
เฮ้ยเชี่ย
แม่งโดดมากูตกใจ
เสียงทางข้างมากนี่วะเลยเอ้าเฮ้ยไป
หรอ
อืม
อุ้ยเชี่ย
แม่งปาระเบิด ไป
ปามั่ว
ปกป้องเด็ก และผู้หญิง
มันจะเหลือเด็กให้มึงปกป้องเออ
<laughs> ชิบหายแล้ว
พี่กด F ดิ ยิงไปอ้าว
ฮะ
ทำไมมันยิงไม่ได้อะ
<laughs> อ๋อเอ้ย อุ้ยเชี่ย
มันยิงไม่ได้พี่มึงดู
ใช่ปากไม่แหกขนาดนั้น
บานเป็นกล้วยเลย
อุ้ย
เออ
บาย
มันอยู่ข้างบังเกอร์
บัคคามังเกอร์เหรอ
เออมันอยู่ข้าง barrier ข้างกระสอบทรายเลยอะ เห็นหัวอยู่
สัตว์ปืนกระบอกนี้ใช้ได้ไหมวะ
Keep a watch for Charlie.
ใช้ได้ไหมวะโอ้ยใช้ได้ กด F จี ที เอ F
โอเค
เฮ้ยอ้าวกระสุนหมดเลยเชี่ย
เอาเลยพี่
Gotta reload. Cover.
อุ้ยเชี่ย อ้ว อืม
Recon is in the air.
F เร็ว
เม็ดกงแม่งวิ่งกันเต็มหน้าจุดเกิดเลย
เร็วเร็ว ใส่กระสุนเร็วเข้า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 ใส่กระสุนปาดหน้าเลยเร็ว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  อุ้ย เออ เลย อุ้ย ตะกี้เพื่อนเราโดนอะเห็นรอยเลือดอยู่
เฮ้ย
อ๋อ
มี
อืม ตื้อตื้อตื้ออ่า
ยังครับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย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 
มันอยู่ด้านล่างนี่แหละเออนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเห็นแล้ว โน่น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 ข้างหน้าข้างหน้า เออ เหี้ย แซปเปอร์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสะพานของความตาย
ใครก็ตามที่ข้ามมาจะถึงแต่
อืม
อสัญกรรม
สัจกรรมล่องไอ้ล่องตรงกลางตัวนะ
<laughs>
เฮ้ยโอเค ก็โอ้
กูยิงไปแม็กนึงไม่ตาย
ย มึงไม่กลัวปืนกลกันบ้าง
เอ็มสิบหก ยี่สิบนัด วี เอส สามสิบนัด เพราะฉะนั้นช่วยต่อแม็กให้กูทีเถอะ
เอเคลูกดกจริงนะแต่ปืนไม่เหี้ย
อืม กูถึงว่าแล้วทำไมเมกันชอบบ่นกัน เฮ้ยกระสุนน้อยเว้ยเอ้ยเอ้ย
อยากให้เบาหรอมั้ง
อืมอยากให้เบา แต่กระสุนน้อยกว่า เอ เค
แต่จริงๆตัวปืนมันก็เบากว่า เอ เค อยู่แล้วอะ
อืมเอากระสุนเพิ่มหน่อยก็ได้
Just need a sec.
ต้องรอรุ่นถัดไปถึงจะออกมา สงครามจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำไม่ใช่เหรอ เอาเชี่ยโหลงไปปุ๊บตายปั๊บเลยกูไม่กล้าลงเลย
อู้อู้ ชิจะมาเกิดตรงนี้จะมาเกิดตรง จะมาเกิดตรงนี้
เฮ้ยแอะ ก็กูลงไปละเห็นปะเกม
We have lost Alpha.
ก็โดนยิงข้างหลัง อุ้ย
อุ้ย อาร์
อุ้ย
พี จี
ไม่รอด
เอ็ม สิบหก
Recon is in the air.
เออ กูก็อุตส่าห์ไว้ใจ ไม่ กู auto ไม่ได้ต้อง semi
Infantry spotted.
เอโดนยึดคืนละ
ชิบหายแล้ว เข็นคกขึ้นภูเขา
เวียดนามเป็นฝ่ายป้องกันไม่ใช่เหรอทำไมมันโดนยึดคืน โอ้โห
โอ้ยอ่ะ
อยู่กันเต็มเลย
ทำไมต้องเป็นกู
อยู่กันเต็มเลย
กูถูกเลือกให้ผิดว่า เฮ้ยระเบิด เรียบร้อย
อู้
Napalm inbound.
ก็ว่าอยู่ระเบิดเฮ้ยระเบิดบุ่ม
เฮ้ยได้สอง
สวย แรกแรก
คุ้ม
คุ้มที่สุดในชีวิต
โดนโดยกระไดคุ้ม เฮ้ยระเบิด
นาปามาแล้ว
เนี่ยปัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคอมมานเดอร์ เอาลงตั้งนานก็ดีนะโอ้
ขอเยอะๆได้ไหมโอ้โหศพโอ้โห
กองศพ
ยูทูบจะแบนกูไหมนะ ขนาดคลิปหนังกระติกอันน้อยๆแม่งยังบอกว่ารุนแรงเลยไอ้เหี้ย ยูทูบ คุย
<laughs> โอ้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย มันจะควัน
เฮ้ย เอ้า กูยิงเพื่อนกันเองเหรอ ชิบหายละ
โอ้ อุ้ย
กูเห็นมันกระโดดมาอย่างงี้กูก็ยิงดิ
โอ้ยเชี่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 ย
A C forty-seven inbound.
เฮ้ย
Take cover.
ไอ้นี่ฝั่งไหนเนี่ย อ้าว โอเค กูยิงโดน โอเค
อ้าว
ก็เห็นแม่งกระโดดมาอย่างนั้น กูก็ยิงดิ
ไม่รู้ไม่ทราบฝ่าย
Hurry!
ยิงแม่งก่อน
Get in the fight, soldier!
ถามทีหลัง
ชุดแม่งก็เหมือนกันด้วย อุ้ย อุ้ยแอะ
ไอ้เหี้ย
จะหมอบยังหมอบไม่ทันเลยอะ
บุกไม่ได้ บุกไม่เข้า
air support เออ นั่นแหละ ยิงไป ถึงยิงไม่โดนก็ตาม
ต้องพึ่งปืนใหญ่ air support แล้วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเวียดนามแม่งยึด เอ็ม สิบหก ไปแล้ว
ไม
Capture an objective soon, or we lose.
่ เราจะแพ้
สี่นาที
เราจะแพ้
กูบ่ยอม
เกิดเป็นคนข่อยบ่ยอมดอก
<laughs>
ว่าเสียงอเมริกาแปลกๆนะระวังระเบิดนะ กูเห็นลอยๆมา อุ้ย
Hold on. Just
โอ้ my
ผู้การนอร์เวย์
recon is in the air.
god มันอยู่บนหอคอยใช่ไหม เออ กระโดดมาอย่างนี้มันก็โดนดิ
นี่อยู่ข้างล่างกันเต็มเฮ้ยได้เริ่มยึดได้แล้วเอาไว้เดี๋ยว
อือ
ทำไมเวียดนามมันเหนียวกันยังวะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดชิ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 
บนหอคอยเหรอ โอ้ยเชี่ย
โอเคเหลือกระสุนเร็วแกะแงะแกะงัดแงะเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วรีบชักเสือเสือ
อืมเวียดนามเต็มหน้ากูเลยเนี่ยข้างหน้ากูนี่ดงเวียดนามเลยโอ้ยตาพร่ามัว
เฮ้ยเฮ้ย เจ๊
เอื้อ
อย่างเอ้ยกูเหมือนกูเป็นตัวประกอบในหนังเรื่องนี้
Napalm inbound. Take cover.
ในปาล์มมาแล้วในปาล์ม
ว้าว อยากไปลองสัมผัสจังเลย
อย่าเลย
สุด
อย่าหาเรื่อง
อุ้ย
มาแล้วสองลูกเน้นๆโอ้ม
ว้าวสวยงาม
แล้วนักบินมาทำอะไรวะ
โอ้ตายเยอะเลยนะ Watch out
We are taking Alpha.
เอาเคลียร์เร็วอุ้ยเชี่ย
เอ๊ะอ้าว
โอเคอืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายนะเกม
ยึดได้ละ
ว่าจะไปเล่นไรเฟิลแล้วไอ้เหี้ย automatic แม่งเดินช้าใช่ไหม
มองไม่เห็นเลยไหนเวียดนามไหนอะ
เอ๊ะ อือตาย มีคนคอยซ้ำอยู่ เปลี่ยนไปเป็น rifleman นะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะเอ้ย
Give them bastards hell for what they've done.
สวัสดีครับจ้า
สวัสดีครับ
โอ
อุ้ยเชี่ย
้ ลาวทั้งตัวเอะ
อุ้ย
โอ้โหล่างกูแหลก
เชี่ย ไอ้นั่นนาปาล์มลงแล้วนะ
เหี้ย
แม่ง เวียดนาม
ฆ่ายากจริง มากูถือ เอ็ม สิบหก ละเอ็ม
อะไรเงี้ย
สิบหก เอ หนึ่ง พร้อมจะลั่นหัวเวียดนาม
เดี๋ยวกูอ้อมตีด้านหลังแม่ง
อุ้ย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  อื้อหืออื้อหืออุ้ยกูโดน อุ้ยอุ้ยพันก่อนพันก่อนพันก่อนโอ้ย
Watch out.
อ้อมหลัง
เต็มเต็มอกเลย
Recon is in the air.
โอ้ยเชี่ยอุ้ยสัตว์อุ้ยไอ้เหี้ย กูยังไม่ตาย
รอด โอ้โห ถึกจัด
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจะรอดไหมกูจะรอดไหมกูจะรอดไหมจะรอดไหมเฮ้ยเอาไม่รอด
ยัง ตาย ชิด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 เชี่ย
ไม่รอด
โอ้โห
R D support inbound. Take cover.
น่ายิงมาเลยนะเวียดนามเต็มเลยนะ
โอ้โห นั่นน่ะเต็มเลย
กูบอกอยู่ว่าเต็มเลย
โอ้กระสุนก็
เหี้ย โอ้โห
โอ้ยแม็กยี่สิบนัดไม่งยิงไม่ค่อยจะสะดวกเลย
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว
แต่แม่นนะปืนอะแม่นมากเลย
แม่นแม่นแต่ว่า กระสุนมันน้อยอ่ะ
อืม
หนึ่งวิไข่ทันกระบาลละ
อ่าแพ้โอเค
กูยิง commander แม่งเลย
ครับ <laughs> ยิงทันเหรอ
We've been defeated.
เออยิงทัน
เหี้ยโอเคนะครับทุกคน โอเคบ๊ายบายครับผม